นั่ง
หยุดดิ
มีเมียแล้วเดี๋ยวมา
อย่านั่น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  อย่านั่นอย่านั่นอ่า ฮะ ในเรือต่ออะไรเลยน้อง
ไม่เลยพี่
เฮ้ย
ไหนเรือต่ออะไรเลยน้อง
เอาใช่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 
อ่า อ่าใช้ใจมือก่อนดิ
นี่กัน
มากับผม
นี่ยากัน
นั่นเลยนั่นยาซุปซุปเบบี้
ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่กันนี่กัน
ไม่ยา
อ่า
ตั้งอะไรเดียว
นี่กันถึงมือ
อ่า
นี่นี่
แกมือมาดิแกมือมาดิ
ในรถเก่ง
เรียกเรียกคนเรียกมาแกมือมา หืมเรือต่อเลย
เลยอย่างเลือดอะไรเลย
ไม่เลยพี่
เรือต่อเลยน้องเอาไปดิ
เลย
เมียอะไรดิ
ไม่ไม่ไม่ได้
ไม่
ยังยังยังได้บอก
มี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 
ยังแต่ได้มีได้ช่วย
ได้ช่วยนี่ก็ใช่ไหม
เรือต่อเลย
ช่วยนี่
มีมีต่อเลยน้อง
ยังแต่เลย
เอาไว้ชัด เอาไว้ชัดอย่าออก
ช่วยหนึ่งก่อน
อย่าออกไม่ต้องออก
คุยคุยคนอย่าอย่าดังช่วยช่วยไหม
เอาไว้ชัดอย่าออก
อย่างเลือดอะไรเลย
อ่ะ
อย่างเลือดอะไรเอาอย่างขึ้นยืน
ลุกขึ้นก่อน
ตรงนี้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 
มีมีมีของ
ตรงนี้ตรงนี้
อันนี้มันจะกำ
อันที่กำจะกำนี่อ่ากำเยอะ
มีอยู่อะไรเลยพี่ไม่ต้องคน
ในในในบอกอะบอกความจริง
ได้ช่วยได้คุย
ผมเดี๋ยวว่านี่พี่ว่าเรื่อง
ยังจับได้เลยไม่ใจพี่สามี
มีเลย
ไม่แต่ผมซื้อซื้อมาเทศนี่พี่
ข้าวใจคือมาเทศตรงยังติดเลือดยังตรงไหนเลย
ไม่มีนะพี่ซื้อเทศนี่
อย่าออก
มึงหอก
นั่งนั่ง
เอาบอกหอกอยู่กันเนี่ยมึงดื้อ
นั่งก่อน
ไม่ช่วย
นั่ง
อ่ะ
เออนั่งเลย
อ่ะพร้อม
เอาคุยยังคุยมันเอานี่เกี่ยวกับคนกู
เอาไหม
นี่ส่งทีพอ
หมูซ่า
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนั้นน้อง
ยังจับเลยเลย
ฮะ เอาบอกมา ไม่ต้องเดี๋ยวนั้นน้อง
ยังจับเลย
อย่าออกไม่ต้องออก
พี่นะพี่
ไปได้ไหม
ฮะ
น้ำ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 นาว
ฮะ
น้ำนาว
น้ำนาว
น้ำนาวอะไรก็
ฮะ
น้ำนาว
อันคืออะไรน้องอ่ะยกขึ้นมาที่อันคืออะไร
น้ำนาวพี่
อ่ะยกขึ้นมาที่น้องคืออะไรน้อง
น้ำน้ำนาวพี่
เอาไว้จัด ฮะน้ำนาว
ครับน้ำนาว
อย่าไอ้
น้ำน้ำนาวครับ
อย่าไอ้ไม้พี่ถามอย่าไอ้ไม้น้อง เอออ่ะ
อยู่นี่นะ
กี่คิด
ไม่รู้เลยพี่ว่ามันเป็นอะไร
ฮะเอามาอะไรน้อง เอามาอะไร
เอามานานเลยพี่
ฮะ
เอามานานเลย
เอามานานแล้ว
ครับนาน
เออเอาพูดได้ไหมที ฮะ เท่าไหร่
เอานานเลยพี่ไม่มีเลยพี่
เท่าไร
เม็ดมีไหมเม็ดมีไหม
ไม่มีไม่มี
เอาไว้จัดอย่าออก
ไม่มี ไม่มีครับไม่มี
อืม
ไม่มีไม่ไม่มีครับ
ฮะ
ไม่มีครับ
ฮะ เอาละหยาดหยาดขึ้นไปดิอ่า ฮะ
ก็ยังไม่มีเยอะ
ฮะ อ่า หนึ่งขีดกี่ขีดน้องนะพี่กี่ขีดนั้น
ประมาณช่องขีดได้พี่
หนึ่งขีดสองขีดสามขีดสี่ขีดอ๋อไม่อ๋อทุกห้าสิบเหรอ
สองขีด กับ
เอ้ย
ไม่ทุ่งละขีดควายเหรอนั้น
ไม่
ไม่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 ถึงไม่ถึง
ประมาณนี้พี่ไม่ตรงไหนพี่
ได้ได้
ผมดูลำลาว
มัน
ทุ่งละห้าสิบ
ทุกห้าสิบได้
อ๋อทุ่งห้าสิบ
ทุกห้าสิบประมาณสองขีด
สองขีด
อืม
โอ้ย
เอา
ไปตามไปตามไปขอให้แกไปเยี่ยม
ไปตามไปไปตามไปไปตามไป
เอาเอาให้ให้เอาไปพื้นที่พื้นให้ให้
เออไม่
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวไปตามไปไปตามไปนะ
มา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 เออ
ไม่ทำไรไม่ทำไรพี่ไม่ทำไร เออ
รู้เลยมาไม่ใช่เลย
มา
มามาบอกเร็ว
คือนะมานะเมื่อเทวานะครับ คือเขาเกี่ยวข้องยาเสพติดอยู่เลยนะนะ อ่าตำรวจต้องจับผม นะครับ
อยู่เจ๊หรอใคร
ประหยัดนะ
ในรองเท้าไม่นี่ใช่ไหม
สาวไหนนี่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
มามาเลยมานะ
เออ
เออเดี๋ยวให้
ครับกัน